คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีชวด หรือคนเกิดปีหนูนะครับว่าในเดือนมิถุนายน 2568 นี้คนเกิดปีชวดจะมีดวงชะตาการงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถจองคิวสอบถามค่าครูนะครับรายละเอียดในการทำนายดวงชะตาได้ผ่านทาง LINE ID ใต้คลิปนี้นะครับล่ะครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของคนที่เกิดในนักกษัตริย์ปีชวดหรือคนเกิดปีหนูนะครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงการงานมีทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่จะต้องระวังครับมีไพ่ The Empress หรือว่าไพ่จักรพรรดินีนะครับตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายนั่นจะหมายถึงช่วงเวลาที่คนเกิดปีชวดนั้นจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นครับความสำเร็จที่มาจากความตั้งใจในช่วงเวลาที่ผ่านมาของเราความสำเร็จที่มาจากความเพียรพยายามของตัวเราในช่วงเวลาที่ผ่านมาจะส่งผลให้คนเกิดปีชวดนั้นได้เห็นความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมครับในช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นเดือนที่คนเกิดปีชวดนั้นเรียกได้ว่ามักจะมีความคิดดีๆมีไอเดียหรือว่ามีในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ที่อยากจะลงมือทำอะไรนะครับเป็นของตัวเองบางคนก็อาจจะเป็นลักษณะของการทำควบคู่ไปกับงานประจำนะครับซึ่งก็มีเกณฑ์ที่จะทำได้และทำได้ดีด้วยนะครับโดยเฉพาะถ้าคนเกิดปีชวดนั้นทำด้วยความรักความใส่ใจความทุ่มเทจะได้เห็น ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นอย่างชัดเจนครับในเรื่องของดวงชะตาการงานยังมีไพ่8คทาไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายนะครับในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้นะครับบางคนอาจจะได้โยกย้ายในเรื่องของหน้าที่ นะครับหรือว่าในเรื่องของตำแหน่งก็ได้เช่นกันและจะเป็นลักษณะของการโยกย้ายที่ไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิมด้วยนะครับคนเกิดปีชวดทั้งหลายบางคนที่กำลังหางานกำลังสมัครงานก็ต้องบอกว่าจะมีเกณฑ์มีโอกาสได้งานและจะเป็นงานที่เรียกได้ว่าเหมือนกับทำให้คุณนั้นได้เติบโตในหน้าที่การงานในสายอาชีพที่ทำแบบก้าวกระโดดด้วยนะครับคนเกิดปีชวดทั้งหลายครับส่วนใครที่กำลังตั้งใจนะครับอยากจะ ไปทำงานต่างประเทศนะครับหรือว่าอาจจะไปเรียนต่อก็ได้สำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์มีโอกาสได้เดินทางไปครับไพ่8คทาก็จะหมายถึงการเดินทางได้ด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องของการทำงานต้องบอกว่าในช่วง เดือนมิถุนายนนี้จะเป็นเดือนที่คนเกิดปีชวดนั้นถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการถ้าไปเจรจาไปติดต่องานไปพบปะผู้คนกลุ่มใหม่ๆจะทำได้ดีสำเร็จได้ด้วยดีเป็นช่วงเวลาที่จะ พบปะพบเจอผู้คนแล้วพวกเขาเหล่านั้นจะนำพาโอกาสดีๆหรือว่าข้อเสนอดีๆในเรื่องงานมาให้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของข้อเสนอที่ดีทางธุรกิจจะทำธุรกิจจะลงทุนกับใครก็สำเร็จได้ด้วยดีได้ผลกำไรได้ผลตอบแทนกลับมาเป็นที่น่าพอใจนะครับธุรกิจมีเกณฑ์ได้เติบโตและได้ขยับขยายครับใครที่ทำธุรกิจแบบแฟรนไชส์นะครับก็จะขยับขยายได้ดีในเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะครับคนเกิดปีชวดทั้งหลายอย่างไรก็แล้วแต่คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการต้องระวังอยู่เรื่องหนึ่งนะครับนั่นก็คือไพ่5คทาจะเตือนให้ระวังในเรื่องของลูกน้องบริวารสร้างปัญหานะครับรวมถึงการเซ็นเอกสารสัญญาต่างๆต้องตรวจสอบตรวจทานให้ดีรอบคอบให้มากระวังความผิดพลาดของผู้ใต้บังคับบัญชาจะส่งผลมาถึงคุณได้นะครับส่วนคนที่ ค้าขายต้องบอกว่าการค้าการขายจะดีนะครับมีเกณฑ์ที่การค้าการขายจะขายดิบขายดีมีกำไรมีออเดอร์เยอะมีคนสั่งสินค้าเยอะไม่ว่าจะเป็นการค้าขายออนไลน์บนแพลตฟอร์มไหนก็ตามหรือค้าขายแบบมีหน้าร้านก็เรียกได้ว่าหัวกระไดไม่แห้งลูกค้าเข้าร้านไม่ขาดสายแต่สิ่งที่ต้องระวังคืออาจจะมีเกณฑ์กระทบกระทั่งนะครับกับร้านค้าข้างๆได้นะครับหรือว่าถ้าเป็นคนที่ค้าขายออนไลน์ให้ระวังในเรื่องของ ปัญหาหลังบ้านลูกน้องสร้างปัญหาจุกจิกให้เหนื่อยใจนะครับส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างหรือว่าทำอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมานะครับดวงการงานในช่วงนี้ถ้าไม่นับเรื่องคนถือว่าดีครับเป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์ได้เติบโตได้ก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับเรียกได้ว่าบางคนถึงขั้นมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลยด้วยซ้ำแต่สิ่งที่ต้องระวังคือในเรื่องของปัญหากับคนมีเกณฑ์เกิดความขัดแย้งกับคนในที่ทำงานได้นะครับรวมถึงให้ระวังในเรื่องของความผิดพลาดของผู้อื่นที่อาจจะส่งผลมากระทบต่อเราได้ด้วยเช่นกันให้ระวังด้วยนะครับคนเกิดปีชวดทั้งหลายเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างว่าดวงการเงินคนเกิดปีชวดนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีชวดนะครับในเดือนมิถุนายน 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงการเงินคนเกิดปีชวดมีไพ่ Judgment นะครับหรือว่าไพ่ตายแล้วฟื้นตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายนั่นหมายความว่าคนเกิดปีชวดในเดือนมิถุนายนนี้การเงินจะดีการเงินจะฟื้นตัวใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเป็นหนี้เป็นสินนะครับหรือว่า เป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นประสบปัญหาในเรื่องเงินการเงินติดขัดนะครับชักหน้าไม่ถึงหลังในเดือนมิถุนายนนี้จะ เรียกได้ว่าได้เห็นอะไรดีๆการเงินจะเริ่มผ่อนคลายเป็นช่วงเวลาที่มีช่องทางให้เงินไหลเข้านะครับการเงินจะอยู่ในช่วงเวลาที่การเงินดีการเงินคล่องตัวและจะมีเงินใช้ไม่ติดขัดไม่ขัดสนไม่ขาดมือนะครับเป็นช่วงเวลาที่นอกจากจะมีรายได้หลายทางแล้วยังมีเกณฑ์จะมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันด้วยนะครับใครที่รอคอยในเรื่องของเงินมรดกเงินตกเบิกนะครับหรือว่าเงินที่หวังไว้ว่าจะได้ก็มีเกณฑ์จะได้ครับคนเกิดปีชวดทั้งหลายในเรื่องเงินเงินทองทองนะครับมีไพ่ Justice ขึ้นมานะครับไพ่ตุลาการใบนี้จะเตือนในเรื่องของการลงทุนการทำเอกสารสัญญาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองนะครับลงทุนได้ไหมลงทุนได้นะครับแต่ต้องมีความรู้ความเข้าใจและต้องทำสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับในเรื่องเงินเงินทองทองในช่วงเดือนมิถุนายนนี้อย่าไว้ใจคำพูดใครนะครับไว้ใจ ตัวหนังสือที่เป็นลายลักษณ์อักษรจะดีกว่าครับคนเกิดปีชวดทั้งหลายในเรื่องเงินเงินทองทองยังมีไพ่10ดาบครับไพ่ใบนี้จะเตือนว่าให้ระวังโดนโกงโดนหลอกใครที่ให้คนอื่นยืมเงินระวังเขาเหล่านั้นจะเบี้ยวหนี้คุณได้นะครับคนเกิดปีชวดทั้งหลายเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านไปนะครับมาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้างว่าดวงโชคลาภคนเกิดปีชวดนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีชวดนะครับหรือว่าคนเกิดปีหนูครับเดือนมิถุนายน 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาคนเกิดปีชวดมีกงล้อแห่งโชคชะตาอย่างไพ่ The Wheel หรือ Wheel of Fortune ครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงโชคชะตากำลังจะพัดพาความโชคดีมาให้กับคนเกิดปีชวดนะครับมีไพ่ The Lover ขึ้นมาแบบนี้เราจะพูดถึงการที่คนรักนะครับหรือว่าคนใกล้ชิดนะครับจะนำพาความโชคดีมาให้หรือถ้าจะเสี่ยงโชคแนะนำให้แฟนให้คนรักเสี่ยงโชคให้ก็จะนำพาความโชคดีมาให้กับคนเกิดปีชวดได้เช่นกันนะครับไพ่6ถ้วยจะพูดถึงผู้สูงอายุนะครับหรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านนำพาความโชคดีมาให้ได้ครับเอาละครับ เคล็ดลับจากอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับแนะนำให้ในเดือนมิถุนายนนี้คนเกิดปีชวดนะครับทำบุญกับผู้สูงอายุนะครับส่วนคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวก็ให้เรานั้นคิดดีทำดีพูดดีมีใจอันเป็นกุศลกับพวกเขาเหล่านั้นนะครับก็จะเสริมดวงชะตาคนเกิดปีชวดได้ดีครับเอาละครับดวงชะตาโชคลาภผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้างนะครับว่าดวงสุขภาพคนเกิดปีชวดนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพของคนเกิดปีชวดนะครับในเดือนมิถุนายน 2568 ครับคนเกิดปีชวดหรือคนเกิดปีหนูนะครับดวงสุขภาพมีไพ่ The Wheel of Fortune ขึ้นมาอีกแล้วครับคราวนี้ไพ่ใบนี้ถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพเราจะเตือนครับเตือนให้ระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะครับที่เกี่ยวข้องกับโรคอ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นไตรกลีเซอไรด์หรือว่าคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดต้องระวังให้ดีนะครับดูแลร่างกายให้ดีคนเกิดปีชวดทั้งหลายมีไพ่5ดาบขึ้นมาด้วยเราจะเตือนให้ระวังในเรื่องทะเลาะวิวาทความขัดแย้งนะครับ รวมถึงการเจ็บป่วยที่เกี่ยวพันกับอวัยวะอย่างกระดูกหรือกล้ามเนื้อนะครับคนเกิดปีชวดทั้งหลายส่วนไพ่ The Lover เนี่ยไพ่ใบนี้ขึ้นมาเราจะเตือนให้ระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวข้องกับโรคระบาดนะครับที่มาจากอากาศก็ได้หรือว่าสารคัดหลั่งต่างๆก็ได้เช่นกันนะครับขอให้คนเกิดปีชวดนั้นดูแลตัวเองให้ดีนะครับในเดือนมิถุนายนนี้ในเรื่องของสุขภาพจะออกไปไหนมาไหนอย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะครับคนเกิดปีชวดครับเอาละครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปนะครับมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างว่าดวงความรักคนเกิดปีชวดนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีชวดหรือคนเกิดปีหนูนะครับในเดือนมิถุนายน 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีชวดมีไพ่ราชินีแห่งดาบครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงอุปสรรคปัญหาทางความสัมพันธ์ใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยไม่คืบหน้าไม่พัฒนาครับเป็นช่วงเวลาที่ถ้าจะให้ตัดสินใจรักก็ยากนักจริงๆนะครับคนเกิดปีชวดทั้งหลายเพราะฉะนั้นใครที่คบหาดูใจกันอยู่ก็อาจจะต้องนะครับจับเข่าพูดคุยเคลียร์ใจปรับตัวเข้าหากันนะครับ ส่วนคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วนะครับให้ระวังช่วงนี้คนรักดูจะไม่ได้ดั่งใจครับไพ่สี่ถ้วยจะพูดถึงการที่คนรักมักจะไม่ได้ดั่งใจในเดือนมิถุนายนนี้เป็นช่วงเวลาที่ เราทำอะไรก็ไม่ถูกใจเขา เขาทำอะไรก็มักจะไม่ถูกใจเรารวมถึงให้ระวังมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันหรือมีปัญหากันนะครับเพราะคนในครอบครัวของอีกฝ่ายโดยเฉพาะถ้าคนนั้นเป็นสุภาพสตรีนะครับเรียกได้ว่าอาจจะต้องระวังในเรื่องของปัญหาแม่ผัวลูกสะใภ้ก็เป็นได้คนเกิดปีชวดทั้งหลายไพ่หนึ่งดาบจะพูดถึงการจะผ่านปัญหาไปได้อาจจะต้องลดอีโก้ลดทิฏฐิมานะของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งลงนะครับแล้วก็อาจจะค่อยๆหันหน้าพูดคุยปรับตัวเข้าหากันนะครับคนเกิดปีชวดครับคนโสดกันบ้างคนโสดยังเป็นช่วงเวลาที่พบรักยากเพราะคนโสดเองก็รักคนยากนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ยังไม่เจอคนถูกใจยังไม่เจอคนที่ชอบแล้วก็ยังไม่เจอคนที่ใช่ครับเอาละครับดวงชะตาความรักก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องบอกว่ามีทั้งคำทำนายที่ดีนะครับขอให้เป็นดั่งพลังใจดีๆในการใช้ชีวิตก็แล้วกันนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไม่ดีก็ขอให้เอาไว้เตือนสติ นะครับแล้วก็เราจะได้ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะครับคนเกิดปีชวดทั้งหลายสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับก็ต้องขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากๆนะครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปของอาจารย์ปอคนเปิดดวงด้วยนะครับสำหรับวันนี้ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับก็สามารถที่จะสอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ตาม ID Line ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศนะครับแต่ชีวิตเราต้องลิขิตเองบุญรักษาเทวาอวยพรคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีชวดหรือคนเกิดปีหนูทุกคนนะครับโชคดีเดือนมิถุนายนครับ
หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ เป็นพลังใจดีๆ ให้กันนะครับ ขอบคุณครับ